เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำชั้นวางกระถางต้นไม้ด้วยอุปกรณ์เหล่านี้ครับ มีท่อ พี วี ซี สี่ เส้น และก็เพลทชั้นวางอีก สาม ชั้น ความยาวท่ออยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร เดี๋ยววัดดูก่อน ไม่ถึงเมตร ได้ เก้าสิบเก้า เซน แล้วก็จะวัดจากข้างบนมาช่วงละ สี่สิบห้า เซน ทำเครื่องหมายไว้ที่ สี่สิบห้า เซน อีกจุดหนึ่งก็คือ เก้าสิบ เซน แล้วก็มาร์คทุกเส้นให้ตรงกัน เอาด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้นะครับ จัดหัวท้ายให้เสมอกัน แล้วก็ขีดเลย จากนั้นก็เอาขาทั้งสี่ต้นไปสวมที่เพลทแผ่นแรก เพลทแผ่นแรกนี้จะเป็นฐานนะครับ จะเป็นชั้นล่าง เอาลืมบอกไป เสาทั้งสี่ต้นเนี่ยมีขนาดหกหุนนะครับ แล้วเขาก็ทำรูไว้ตรงมุมของที่เพลทเนี่ยให้สวมท่อขนาดหกหุนได้พอดี ทีนี้เอาแผ่นที่สองนะสวมจากด้านบนลงมา เพลทแผ่นที่สองนี่จะเป็นชั้นกลางนะครับ ดันลงไป ทีนี้เพื่อให้ง่ายก็เอาเพลทอีกแผ่นหนึ่งสวมไว้ข้างบนก่อน และจากนั้นก็ค่อยขยับแผ่นกลางให้มาอยู่ในตำแหน่งที่เราวัดไว้ สี่สิบห้า เซนนะครับ แผ่นบนเนี่ยเอาสวมไว้แค่อยู่ที่ปลายเสาพอดีครับ เดี๋ยวครูขยับไว้ข้างหน้าดีกว่า จะได้มองเห็นกันชัดๆ อันเดี๋ยวครูขอล็อกแผ่นบนไว้ก่อนดีกว่า ตรงขาที่สวมเสานะครับเขาจะมีบากไว้ให้เพื่อล็อกระดับไว้ไม่ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ เราก็ใช้สกรูขันเข้าไป อย่างนี้นะครับ ล็อกไว้ทั้งสี่มุมเลย ทีนี้เมื่อล็อกเสร็จแล้วเราก็เลื่อนตัวกลางลงไปในตำแหน่ง สี่สิบห้า เซนติเมตรที่เรา mark ไว้นะครับ ค่อยๆเคาะเพื่อให้มันลงพร้อมๆกัน มันจะได้ลงได้ง่ายขึ้นครับ และเสร็จแล้วก็ใช้สกรูล็อกไว้เหมือนกัน ด้านล่างก็เช่นเดียวกันครับ เรายังไม่ได้ล็อกเลยนะ เราก็ล็อกไว้เหมือนกันครับ อ่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแข็งแรง ทีนี้เราก็นำไปใช้งานได้เลยครับ นอกจากแบบนี้แล้ว อันนี้เป็นแบบเดียว มันยังสามารถปรับได้อีกหลายแบบ เดี๋ยวคลิปหน้าทำให้ดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำไว้ด้วยนะครับ